โอเค สวัสดีเหล่า Survivor ทุกคนนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับน้องยูรินะจ๊ะ ฉันชอบเล่นยูริอยู่แล้ว พวกเธอก็จะเจอยูริตลอดตลอดอีดอก เพราะว่านางเป็นตัว beta ที่ดีที่สุดแล้วในเกม Home Sweet Home Survive ยูริสองนิพาแล้วก็เจน ผีน่าจะโหดนะ ดูจากชื่อแล้ว
มันชื่อว่า
น่าจะไม่ปล่อยพวกเราไป พวกเราน่าจะเป็นวิญญาณที่ติดค้างในนิวรณ์เหมือนเดิม โอเคมาค่ะ มาดูว่าวันนี้เราจะรอดกันหรือเปล่านะ ได้ยินเสียงเหมือนผีเดิน อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากช่วงเนี้ย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว โอเคเจอตะปู เดี๋ยวเราโยนลงไว้ข้างล่าง อ้ายจะตกรู ทำไมไม่บอกว่ามีรูตรงนี้ ผีมาแถวนี้ว่ะ พายน้ำ ผีพายอ่ะ โอ้เพื่อนติ๊กพร้อมกันเลยว่ะ นี่พาโดนแล้ว เดี๋ยวเราหาของให้เพื่อนก่อน ฉันรู้สึกว่าเหมือนจะไม่รอดนะรอบเนี้ย ตายแล้วค่ะ นี่พาตายแล้ว แถวนี้ไม่มีตู้ให้หลบเลยเหรอ
ไม่อยู่อ่ะ อืม
มันรู้อยู่ดีว่าเราแอบตู้ เห็นไหมมันรู้ว่ามันมาแล้ว นิพาจะโดนซ้ำไหมวะถ้าไปช่วยเนี่ย นิพาฉันมาแล้วเธอ ฉันมาชุบพิญญาณเธอแล้ว พระอยู่ไหน มาค่ะตื่นมาค่ะน้องนิพา เกมนี้เหมาะกับการเล่นเป็นแบบปาร์ตี้มากเลยนะ เพราะว่า ถ้ามาคนเดียวโอกาสรอดน้อยมาก เขาน่าจะปรับเกมให้มันสมดุลกว่านี้ เพราะว่า สงสารผู้เล่นคนใหม่อ่ะ ที่เขาแบบว่าเพิ่งเริ่มเล่นแล้วมาเจอผีที่แบบว่า เก่งๆแล้วมีความชำนาญกว่า ซึ่งการปรับเลเวลแล้วก็ของตัวละครที่สุ่มคนมาเจอผู้เล่นเงี้ยมันไม่สมดุลกัน นี่พาไปฉีดยาลูก นี่พาสวดอยู่นะคะ อะไรฉันเปิดเจอแต่ตะปูงง เพื่อนเซตพิธีไม่ได้เลยว่ะ ทำไงดีวะเนี่ย ตายกันหมดเลย
เรียบร้อย ไม่นิกกี้ก็ไปช่วยเพื่อนดิ อ้าวไม่ช่วยเพื่อนอ่ะ
ผีอยู่ไหนวะเนี่ย รับโทรศัพท์ก่อน ผีอยู่โน่น
โหมีผีหมอเลยเหรอ
เจนตายแล้วอ่ะ วิญญาณ ฉันมาชุบแล้ว โอ๊ยอ้า อีพายทะเลอีดอกทอง คนอื่นมีให้ไล่ไม่ไล่ โอ้ยอีห่าเออฉันไม่ได้มอง ถอยยูริ อ่ะ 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 นะ อ่ะ โอ้ยใครมากดลิฟต์อีกวะอีบ้า โดนหักคอเลยใครมันมากดลิฟต์วะ อีห่านิพานี่แหละ เดี๋ยวฉันด่ามันก่อน มาโทษอะไรคะมึงนั่นแหละกดลิฟต์อีบ้าเอ้ย
อีกแล้ว
สู้ๆค่ะทุกคน พวกเราต้องรอด มันใส่เกาะยูริเธอจะตายนะเนี่ย เราต้อง save คนหนึ่งแล้วล่ะ แผนสอง แผนสองกับใครก็ไม่รู้มาคนเดียว เอ๊ะ ทำไมลิฟต์เป็นสีแบบนี้ นิพาทำอะไรคะ จะใช้ลิฟต์หรือยังไง งง
ตาย
น่าอีนิพาใช้ลิฟต์ฉันอีกแล้ว โอ้ย คนหนึ่งต้องรอดแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะไป save เจน ถ้านิพาตายฉันจะ save เจน นิพาน่าจะสู่ขิตนะ อย่างน้อยเราก็ได้หนึ่งพิธีแล้ววะ มันมาแล้วเจน โอ้ย ตายแน่ๆ ตายแน่ๆ ไม่น่ารอดว่ะทุกคนเหี้ย ต้องรอดคนนึงเดี๋ยวฉันไป save เจนก่อนนะ ฉันยูริเมืองทิพย์นะอีผีพาย อ้า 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 ขอสักช็อตได้ไหม ไม่โดนค่ะ โดนไหมน่ะ เดี๋ยวฉันไปช่วยเจนก่อน เจนต้องรอด อุ๊ย โอเค อุ๊ยเจนเธอต้องรอด เจนเธออย่าวิ่งไปทางนั้น โอ้ยคนใดคนหนึ่งต้องรอดเหรอวะ อ้ายจะตายแน่อีพายทะเลมันเอาตายแน่ อ้า ฮ่า ผีเก่งมากเลยอ่ะผีพายอ่ะ แต่เราก็ทำเต็มที่แล้วนะ